เบสตงตง ใจป้ำแจกเงินทอง ทีมงานละครมูลค่านับแสน ปลื้มประกบคู่กันครั้งแรก ปิดกล้องละครเรื่องแรกด้วยความภาคภูมิใจสำหรับผลงานละครเรื่องกู้ภัยหัวใจสู้ ที่นักแสดงน้องใหม่ เบสรักวนีคำสิงห์รับบทเป็นนางเอกเต็มตัวประกบคู่กับพระเอกหนุ่ม ตงตงครั้งแรกของคู่ฮอตที่ได้มาแสดงละครร่วมกันทำให้แฟนคลับคำสิงห์แฟมิลี่ถึงกับกรี๊ดแตกด้วยความหวานทั้งนอกจอและในจอล่าสุดเบสได้เผยคลิปความประทับใจผ่านช่องทาง YouTube พร้อมเผยความในใจระหว่างเข้ากองว่าปิดกล้องละคร แฮชแท็ก กู้ภัยหัวใจสู้ละครเรื่องแรกในชีวิตเบสถ่ายทำหนึ่งปีเต็มๆในช่วงสถานการณ์โควิดการถ่ายทำก็หยุดบ้างถ่ายบ้างนอกจากนี้เบสกล่าวเสริมว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีละครเรื่องนี้เลยทำให้ละครเรื่องนี้มีความหมายกับเบสมากๆสำหรับรางวัล สองพัน บาทที่มอบให้พี่ๆทุกคน ห้าสิบ คนในกองถ่ายและเงินรางวัลพิเศษอีก สองหมื่น บาททั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทและทองอีกห้ารางวัลของพี่ตรงๆที่เบสมอบให้ทุกๆคนเบสอยากบอกว่าเบสตั้งใจตั้งแต่วันแรกคิวแรกที่เบสมากองละครเพราะเบสได้เห็นการทำงานการอยู่กองถ่ายทั้งวันว่าเป็นยังไงรู้สึกว่าทุกคนเหนื่อยเหมือนกันหมดทุกคนเต็มที่เหมือนกันหมดละครเรื่องหนึ่งไม่ใช่แค่นักแสดงแต่คือทีมงานทุกคนด้วยที่ร่วมกันสร้างผลงานออกมาขอบคุณนักแสดงทีมงานทุกๆฝ่ายทุกๆคนนะคะไว้มีโอกาสเราต้องได้กลับมาเจอกันเล่นด้วยกันอีกนะคะฝากทุกคนติดตามชมด้วยนะคะ แฮชแท็ก กู้ภัยหัวใจสู้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ